ถ้าไฮคีบไม่ได้ ในรอบนี้สามารถพิมพ์กระจอกใส่ไฮได้เลย ได้เหรอ ได้เหรอ มันจะได้ได้เนี่ยสุดขอบแล้วเราไม่สามารถขยับไปมากกว่านี้ หรือว่าเราต้องฟิลเขย่าสายให้เหมือนของจริง ยังไงไงมันไหลออกมาอยู่แล้วดูดิ ไอจะคีบมันขึ้นมาได้ยังไง